ครับพบกับช่างสิงห์นะครับ นี่นะครับ อ่า รีวิวผลงานครับ กำคอนะครับ นี่ ท้ายไม้เป่านะครับ นี่นะครับ อ่า ไม้เป่านะครับ สามตัวนี้ไม้เป่าครับ อันนี้ไม้ประดู่นะครับ เดี๋ยว รูปแบบเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวแบบใหม่เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ ตัวละสองพันนะครับ ไม้ไม้ประดู่มีตำหนินะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับสองพันนะครับ มีตำหนิสามด้ามนะครับท้ายไม้ประดู่นี่อีกนะครับ สองพันนะครับ รวมส่งนะครับ นี่นะครับ ขัดขัดอยู่นะครับ ท้ายไม้เป่านะครับ อ่า ดูนะครับเร่งงาน เร่งงานให้อยู่นะครับ ตัวละสองพันนะครับ สำหรับท่านที่โอนเงินมาไว้แล้วหรือว่า หรือว่า สั่งไว้แล้ว รอกันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ขายไม่เป่านะครับลายสวยนะครับ อ่า อ่าไหนครับ ดูแป๊บหนึ่งครับช่อง อ่า นี่นะครับ ลายไม้เป่านะครับ เบอร์ร้อยอยู่นะครับขัดเบอร์ร้อยอยู่นะครับเดี๋ยว ขัดเบอร์ร้อยเสร็จก็ขัดเบอร์ ขัดเบอร์ พันอันนี้สองต่อนะครับให้มันละเอียดเวลาลงสีจะได้สีเนียนนะครับ นี่นะครับอ่า ไม่ต้องห่วงนะครับ ช้าหน่อย เร็วหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ ส่วน สองสามเดือนที่สั่งมาไว้แล้วก็เดี๋ยว ผมจะ เร่งทำส่ง ให้เร็วที่สุดนะครับนี่ครับ ขายไม่เป่านะครับ รอเลยนะครับ อ่ายังไงก็ ฝากด้วยนะครับ หรือว่าจะให้ผมรีวิวต่อครับ รีวิวไม้เป่าว่ามันแข็งแรงไหมครับ นี่นะครับ อ่า ยังไง ฝากด้วยนะครับผลงานช่างสิงห์นะครับขอ